อ่ะก็พี่ดามนะครับวันนี้เดี๋ยวจะมาเฉลยในข้อสอบเรื่องตรีโกณซึ่ง พอน้องได้ยินตรีโกณเนาะอาจจะเฮ้ยแม่งยากแน่ไม่ไม่ เพราะว่าถ้าน้องดูจากข้อสอบปีล่าสุดของ PAT หนึ่งเนี่ย เอาจริงๆตรีโกณแบบ ง่ายมาก คือคือง่ายกว่าแบบง่ายกว่าของเก่าเยอะมากอะแสดงว่าแนวโน้มข้อสอบปีใหม่ๆหรือปีที่น้องก็เจอหรืออาจจะเป็นปีหน้าปีนู้นปีนั้นปีนี้เนี่ย พี่มองว่ามันไม่ได้ออกยากเวอร์ ขนาดก่อนๆอ่ามันไม่ได้ออกยากเวอร์ขนาดก่อนซึ่งข้อที่พี่เอามาให้น้องเนี่ยมันไม่ได้ยากเวอร์แต่ว่า มุมมองหรือไอเดียหรือวิธีการมองโจทย์อ่ะมันเป็นไอเดียที่เจ๋ง มันเป็นไอเดียที่เจ๋งแล้วหลังๆคนออกข้อสอบเนี่ยเขาจะออกแนวนี้ มันไม่ได้ยากมันไม่ได้ถึกแต่ว่าไอเดียมุมมองเจ๋ง เดี๋ยวไปดูกันว่าเจ๋งยังไง เฮ้ยเจ๋งอย่างอย่างอย่างเล่นเองตบเองไปเลยนะก็ พี่ไปเลยอ่ะให้ x เป็นจำนวนจริงอ่าไอ้นี้เป็น PAT ปี 53อ่า PAT ปี 53เขาบอกว่า arc sin เขาบอกว่า arc sin x ให้ x เป็นจำนวนจริงเนาะเท่ากับ พายส่วนสี่ แล้วโจทย์ถามตรงๆหาค่าของ sin พายส่วนสิบห้าไปบวกกับ arc cos x แล้วไอ้ x ตัวเนี้ยยกกำลังสองหลายคนว้าวข้ามแม่งเลยใจเย็นๆใจเย็นๆข้อนี้ เขาถามว่าไอ้ไอ้ค่าเนี้ยอยู่ ในช่วงใดต่อไปนี้อ่าอยู่ในช่วงใดต่อไปนี้ทีนี้พี่ขอเขียน choice แล้วก็ระหว่างที่พี่เขียน choice อ่ะน้องลงมือได้เลยลงมือจัดการได้เลย ช่วงไอไอ choice ที่หนึ่งเปิดศูนย์ไปเปิดหนึ่งส่วนสอง choice ที่สอง เปิดหนึ่งส่วนสองไปเปิดหนึ่งส่วน root สอง choice ที่สามหนึ่งส่วน root สอง ไป root สามส่วนสอง choice ที่สี่ root สามส่วนสองไปหนึ่ง โอเค งั้นเริ่มเลยแล้วกันทีนี้ข้อนี้สิ่งที่น้องต้องรู้อันดับแรกก็คือว่า ไอไอ arc sin อ่ะมันคือจริงๆมันคือ inverse ของ sin ทีนี้ถ้าพูด inverse น้องอาจจะ inverse อะไรวะเอางี้จำง่ายๆ sin กับ arc sin เจ้ากัน sin กับ arc sin ถ้าเจอกันเจ้ากันเช่นพี่บอกว่าสมมติพี่มี arc sin สี่เหลี่ยมใครก็ได้สี่เหลี่ยม แล้วถ้าพี่อยากให้ arc sin หายพี่ก็คูณ sin เข้าไปทีนี้ sin เจอ arc sin อ่ะมันจะเจ้ากัน มันจะตอบสี่เหลี่ยมได้เลยอ๋อไหมเนี่ย ถ้าน้องมี arc cos ก็ต้องมีใครไม่ใช่ sin แหละก็ต้องเป็น cos เพราะ cos กับ arc cos จำไว้ว่าเจ้ากัน tan กับ arc tan ก็เจ้ากัน อ่านเนาะทีนี้ ถ้าเราอยากได้แต่ค่า x เพราะว่าพี่จะเอาค่า x ไปใช้ต่อมันมี arc อะไรอยู่ arc sin น้องทำไงให้ให้ arc sin หายก็คูณ sin เข้าไปหรือเขาเรียกว่า take sin ก็ได้พี่ก็เลยมองว่าคูณ sin ทั้งสองข้าง ทีนี้พอคูณ sin ทั้งสองข้าง sin กับ arc sin ตัดกันเหลือ x แน่ๆเหลือ x แน่ๆเสร็จแล้วเนี่ย sin พายส่วนสี่ เอ่อพายส่วนสี่ไม่รู้น้องคุ้นหรือเปล่าพายก็ถ้าไอ้นี่คือหน่วยเรเดียนเนาะถ้าเป็นองศาก็หนึ่งร้อยแปดสิบหารด้วยสี่ มันก็ได้สี่สิบอะไรสี่สิบห้าองศา แสดงว่ามันก็จะเป็นไซน์สี่สิบห้าองศาซึ่งไซน์สี่สิบห้าองศาได้ดูสองส่วนสอง เนี่ยอันนี้คือพื้นฐานสามสิบ สี่ห้า หกสิบมุมศูนย์มุมเก้าสิบพวกนี้น้องต้องรู้ เพราะว่ามันใช้แค่นี้ เดี๋ยวดูนะมันใช้แค่นี้ อันแสดงว่าก้อนเนี้ย arc cos x กำลังสองไอ้รูทสองส่วนสองเนี่ยพอน้องไปยกกำลังสองอ่ะมันจะดูดูตามพี่นะมันจะได้สองส่วนสี่ซึ่งสองส่วนสี่คือหนึ่งส่วนอะไรหนึ่งส่วนสองมันก็จะเป็น arc cos หนึ่งส่วนอะไร arc cos หนึ่งส่วนสองอ่ามันก็จะเป็น arc cos หนึ่งส่วนสอง arc ก็คือมุม เอาไง arc ก็คือมุมมุมอะไรที่ cos เป็นหนึ่งส่วนสองก็มุมหกสิบก็คือมุมหกสิบ เสร็จแล้วไอ้พายส่วนสิบห้าเนี่ยพายก็คือหนึ่งร้อยแปดสิบ แล้วมันหารด้วยสิบอะไรสิบห้า ใช่ไหมพี่จะแปลงเป็นองศาเสร็จแล้วสิบห้าไปตัดสิบแปดได้หนึ่งครั้งก็จะเหลือสาม สิบห้า สอง สามสิบก็จะได้สิบสององศา แสดงว่าตอนนี้ที่โจทย์ถามเนี่ยมันจะเป็นไซน์สิบสององศาแล้วไปบวกกับหกอะไรหกสิบองศา ซึ่งถ้าน้องไปใช้ไอ้สูตรที่เป็นไซน์คอสคอสไซน์เครื่องหมายเหมือนเดิมก็ไม่ได้อยู่ดีเพราะว่ามันติดมุมสิบสองทำไมพี่รู้ก็ลองพี่ลองทำมาแล้วไง ทีนี้ถ้าไม่ได้พี่จับบวกกันพี่ไม่ไปกันใหญ่เหรอเดี๋ยวดูดิ มันจะได้ไซน์เจ็ดสิบสอง ข้อนี้ไอเดียมันดีตรงที่ เราไม่รู้ไซน์เจ็ดสิบสองแสดงว่าเราเขียนเฉพาะค่าที่รู้แล้วประมาณค่าไซน์เจ็ดสิบสองไปเลยดูนะ ค่าที่พี่รู้ชัวร์ๆก็คือพี่เลือกหกสิบ กับเก้าสิบเพราะว่าหกสิบกับเก้าสิบเนี่ยมันอยู่ระหว่างเจ็ดสิบสองใช่ไม่ใช่ถ้าน้องไปใช้สามสิบ หกสิบคือกว่าจะไล่แม่งมาถึงก็อีกไกลเลยใช่ไหมแสดงว่าพี่รู้แน่ๆว่า มันจะเรียงงี้ไซน์หกสิบ แล้วมันก็จะเรียงไซน์เจ็ดสิบสอง แล้วมันก็จะตามด้วยไซน์เก้าสิบทำไมพี่ถึงเลือกหกสิบกับเก้าสิบมาเพราะว่าพี่ไม่รู้ค่าอื่นแล้วไง พี่ไม่รู้ค่าอื่นแล้วไง ซึ่งไซน์หกสิบน้องต้องจำให้ได้ได้รู้เท่าไหร่รู้สามส่วนสอง ไซน์เก้าสิบอย่าจำผิดนะหนึ่ง หนึ่ง แสดงว่าไซน์เจ็ดสิบสองเนี่ย เอาง่ายๆนะค่ามันเนี่ยต้องอยู่ระหว่างรูทสามส่วนสองกับหนึ่งแน่ๆแต่ไม่รู้เท่าไหร่ซึ่งข้อนี้ เขา ไม่ได้ถามว่ามีค่าเท่าไหร่เขาถามว่าอยู่ช่วงไหนก็ รูทสามส่วนสองกับหนึ่งมีอยู่ช่วงเดียวก็ช้อยที่สี่เห็นปะ น้องดูแนวคิดดีโคตรเจ๋งเลย โอไม่โอเนี่ยโออยู่เนาะก็ฝากด้วยแล้วกันเพราะว่าเอ่อย้ำอีกทีหนึ่งก็ข้อสอบปีล่าสุดเนี่ยคือเขาไม่ได้ออกแนวแบบยากเวอร์ถึกเวอร์คิดเลขเวอร์ออกข้อกลางๆที่ไม่ยากมากแล้วก็ไอเดียในมุมมองโคตรเจ๋ง แบบข้อนี้เป็นตัวอย่าง ไว้มาเจอกันในคลิปหน้าโอเค ตัดจบดื้อๆเลย